เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้นะฮะอยู่กับผมออสข้าว เพื่อเกมนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะ ผมจะพาทุกคนนะฮะมาดูว่าประเทศไหนนะครับตอนนี้ ที่แรงค์เยอะที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับวันนี้ผมเอามาด้วยกันนะฮะทั้งหมดนะครับ5ประเทศนะครับก็จะมีประเทศเราแล้วก็อีก4ประเทศจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ผมขอทุกคนกดคนละ1ไลค์ก็พอนะฮะเพราะว่ากว่าผมจะได้คลิปนี้มา ผมต้องเล่น อีก4รหัสนะครับผมเพื่อให้ขึ้นเลเวล8นะครับแล้วก็ขึ้นเลเวล8มันก็ขึ้นยากอยู่นะไปเล่นเซิร์ฟอื่นไม่มีบัตรคูณ2อะไรเงี้ยก็ขอแค่คนละ1ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแบบนี้ให้ดูอีกแน่นอนนะฮะผมก็ โอเคครับหลังจากกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับอันนี้เป็นประเทศแรกนะครับเป็นประเทศไทยของเราเองนะครับ โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูอันดับที่1เลยนะครับอันดับที่1นะครับของประเทศเรานะครับตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 13,700 นะฮะอันดับที่2นะครับประมาณ 13,545 อันดับที่3นะครับผม อยู่ที่13332นะฮะ ผมจะดูแค่3อันดับนะครับของแต่ละประเทศนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดู kill death อันดับ1ของประเทศเรามั่งนะครับเดี๋ยวดูกันโอเคอันไหนเอ่ยจัดอันดับนะครับของประเทศเรานะครับ อันดับ1นะครับ kill death อยู่ที่ 12.15 นะครับแล้วก็อัตรายิงหัวอยู่ที่ 41.46 นะครับ ประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็อันดับ2อันดับ3ผมจะเอาไว้ก่อนละกันเนาะเพราะว่า ผมต้องไปดูอีกหลายประเทศนะครับผม ของประเทศไทยทุกคนจำไว้นะประมาณเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเทียบกับประเทศอื่นว่าประเทศเรากับประเทศอื่นใครดันแรงแล้วก็สกอร์ kill death โหดกว่ากันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปที่เซิร์ฟอื่นกันเลย เอาละครับผมตอนนี้นะฮะก็ได้ตัดเข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเวียดนามนะฮะผมมาเดี๋ยวเราจะมาดูเซิร์ฟเวียดนามนะครับว่ากับเซิร์ฟเราใครดัน rank โหดกว่ากันแล้วก็ kill death โหดกว่ากันนะครับนี่ เป็น ID เซิร์ฟเวียดนามผมนะครับก็เล่นถึงประมาณเลเวล8แล้วนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่เลเวล8มันถึงจะสามารถดูพวก rank พวกอะไรได้นะฮะ โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับภูมิภาคนะฮะผม ของประเทศเราเยอะกว่าอยู่ของประเทศเรา 13700 นะครับของประเทศเขาอยู่ที่ประมาณ 13682 นะครับอันดับ2 13634เอ้ยแต่ของเขาไม่ค่อยห่างกันเนาะ แล้วก็อันดับ3นะครับ 13586 นะฮะเดี๋ยวเรามาดู kill death เขามั่งนะครับว่าเยอะแค่ไหนนะครับ ปะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน จากอันดับนะครับผมจะดูเฉพาะทีม4นะแต่ส่วนมากเหมือนเขาจะถนัดโซโล่กับทีม4เนาะแต่ว่าคู่เขาเล่นไปแค่100ตา Kill death นะครับ ของประเทศเราเยอะกว่านะของประเทศเรา12ของประเทศเขา10นะครับผมแล้วก็อัตรายิงหัว 37.82 นะครับ ถามว่าคนที่เซิร์ฟเวียดนามนะครับก็โหดเหมือนกันนะทุกคน คือเขาก็เล่นแบบโหดเลยแหละทุกคนฝีมือแบบแต่ละคนก็ถือว่าเวอร์แบบเคยดูคลิปของแบบของเขาปะนั่นแหละครับก็ลองไปหาดูได้นะครับ แต่ว่าอันดับหนึ่งของประเทศเรากับของประเทศเขานะครับของเราก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับทั้ง rank ทั้ง kill death ทั้งเรื่องอัตรายิงหัวนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟต่อไปเลยนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้ก็ได้ตัดเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟบราซิลนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเซิร์ฟบราซิลนะฮะจะโหดหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับ5ประเทศนะฮะว่าประเทศไหนจะโหดสุดมาเซิร์ฟบราซิลผมก็ได้ทำการเล่นไปถึงเลเวล8แล้วนะครับมันก็จะสามารถส่องพวก ID แบบของชาวต่างชาติได้เนาะ นี่เอ้ยชื่อเหมือนผมด้วย PALM ชื่อปาเหมือนผมด้วยคนเนี้ย เหมือนเซิร์ฟบราซิลนะครับผมจะอยู่ที่13543นะครับก็เหมือนจะน้อยกว่าเวียดนามกับเซิร์ฟเราเนาะ อันดับ2นะครับอยู่ที่ประมาณ 13,508 นะครับแล้วก็อันดับ3อยู่ที่ 13,492 นะครับก็โอเคมาเดี๋ยวเรามาดู พวก kill death เขาบ้างนะครับว่าอันดับ1ของ top เซิร์ฟเขาอันไหนจะโหดกว่ากันนะครับโอ เคนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันว่าประเทศไหนจะโหดกว่ากัน ประเทศเขานะครับแต่ทำไมเขาเล่นน้อยจังวะเหมือนจะใช้บัตรคูณ2เปล่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าเหมือนเล่นน้อยมากเลยนะ700กว่าตา โอเคนะครับ kill death นะครับผมอยู่ที่0 จุด เฮ้ยทำไม kill death เขาน้อยจังวะเขาสังหารไปแค่100ตัวเองบัตรคูณ2แล้วเขาก็ไปแคมป์หรือเปล่าวะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับแต่ว่า kill death น้อยมาก น้อยมากทุกคน 0.30 นะครับอัตราหัวที่ 24.00 อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมขอดูใหม่ก่อนมันชัวร์ไหมเนี่ย นี่แต่เซิร์ฟเหมือนเซิร์ฟบราซิลมันจะ นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ลองเดี๋ยวดูอันดับ2บ้างแล้วกันผมก็ยังสงสัยอยู่ มัน bug หรือเปล่าวะ มัน bug หรือมันยังไงทุกคนเดี๋ยวผมดูก่อน อันดับ2 1.01 เฮ้ย แต่เหมือนเซิร์ฟบราซิลเขาไม่เหมือนไม่ค่อยเน้นเล่นเลยเนาะ ทุกคนว่ามันผมไหม มาต่อไปอันดับที่3นะครับเดี๋ยวดูหน่อย 0.28 เอ้ย ไม่รู้ครับเซิร์ฟบราซิลเหมือนเขาไม่เน้นเล่นมากเลยเนาะแต่ว่าถ้าซีซั่นหน้าเรามาไต่ rank Grand เซิร์ฟ บราซิลเราอาจจะขึ้น Grand ก็ได้นะทุกคน <laughs> นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำมาไต่ดูผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ โอเคนะครับผมก็ถ้าใครอยากให้ผมซีซั่นหน้ามาเล่น rank Grand ไต่ rank Grand เซิร์ฟบราซิลก็ลองคอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวผมจะมาจัดให้นะครับโอเคผมก็เดี๋ยวเราไปดูประเทศต่อไปกันเลยนะฮะ ครับผมตอนนี้นะฮะก็ได้ตัดภาพเข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟสิงคโปร์นะฮะผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเซิร์ฟสิงคโปร์จะโหดจะเหี้ยมหรือเปล่านะครับ rank Grand เนาะ โอเคนะครับตอนนี้นะครับผม rank ของประเทศเขานะครับอยู่ที่13569นะครับแล้วก็อันดับ2นะครับ13340นะครับอันดับ3 113128นะครับตอนนี้ประเทศเรายังเป็น top 1อยู่นะครับของทั้ง kill death ทั้ง อัตรายิงหัวทั้ง rank นะครับก็ยังเยอะกว่าทุกประเทศอยู่นะครับที่เราดูมาตอนนี้เนาะมาเดี๋ยวเราดูกันบ้างนะฮะ จากอันดับนะครับผม kill death อยู่ที่ 6.41 เอ้ยอย่างนี้ก็ได้อยู่ อัตรายิงหัวนะครับ 15.75 นะครับก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับประมาณนี้เนาะก็ถือว่า ได้นะครับของเซิร์ฟสิงคโปร์นะผมว่าก็โอเคเลยนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้เซิร์ฟไทยก็ยังเป็นอันดับ1หรือว่าโน1อยู่นะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟต่อไปนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้นะฮะก็ตัดเข้ามากันอยู่ที่เซิร์ฟที่5แล้วครับหรือว่าเซิร์ฟสุดท้ายนะครับเป็นเซิร์ฟ อินโดนีเซียนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเห็น IC Max ไต่ rank อยู่ เซิร์ฟนี้ด้วยเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเรากดดูนะเหมือนจะอยู่นะSIC Max SIC Max SIC Max อยู่อันดับไหนเอ่ย IC Max นี่อยู่อันดับ12นะครับ IC Max TH TS IC Max โคตรโหดเลย ไต่ rank Grand แบบ เซิร์ฟอื่นแบบอยู่อันดับ12ด้วยอ่ะ วิแต่ แต่ประเทศนี้ rank เยอะว่ะทุกคนประเทศอินโดนีเซียเขาไต่แบบ rank โหดมากอ่ะ โอ้14485เลยนะครับผมอันดับ1แล้วก็อันดับ2 14255อันดับ3 14196อู้อันดับเซิร์ฟนี้คือแบบไต่ rank โหดมากทุกคนแบบ rank เยอะมาก Evo Zoom เฮ้ย rank เยอะจริง rank เยอะจริงเดี๋ยวเรามาดู kill death บ้างนะครับ แต่เหมือนประเทศเขาก็โหดอยู่นะทุกคนผมว่าก็เล่นแบบ step โอเคเลยแหละครับผม kill death นะครับอยู่ที่ 3.92 นะครับอัตรายิงหัว 21.39 นะครับก็ถือว่าโหดนะ ได้เลยแหละทุกคน โอเคนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับ การดู rank แล้วก็ดู kill death ของแต่ละประเทศนะครับทุกคนว่าประเทศไหนโหดสุดแล้วก็ประเทศไหนเวอร์สุดนะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนนะฮะมาดู อันนี้นะครับผม rank 4v4 นะครับของแต่ละประเทศนะครับว่าประเทศไหนดาวเยอะสุดแล้วก็ kill เยอะสุดแล้วก็สังหารเยอะสุดนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะมาดูเรื่อยๆเลยนะครับผมก็มีหลายอย่างที่ผมอยากจะให้มาดูนะแต่ว่าผมก็ทำลงเรื่อยๆทุกวันทุกวันแหละครับผมโอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบายและเจอกันคลิปหน้านะครับผม